เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้แต่งใจใแน่แนวมุ่งตรงต่อนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งคัดสม,มาิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาตรดจนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบายไปถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะไปถึงกับเปลือกตาปิดสนิทหลับตาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วกาทำใจของเรานให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไใร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเ,เรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาโระเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีสษะคอบ่าไหล่แขนึ่งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวของเราขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเทา้าให้ผ่อนคลายต้งองผ่อนคลายจริงๆนะลูกนะทำใจให้ ชุ่มชุ่มเบิกบานหายใจใสใสแผ่มเมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุข เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครมีแต่ใจใสใสใจเย็นเย็นใจใสใสใจเย็นเย็นแล้วก็กรวมใจมาหยุดนิ่งนี่ นุ่มมที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราเหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กกับปลายเข็ม เนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเรานะจ๊ะเลรานอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วนะ ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพานที่พระุทธเจาพระอาหารหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ท่านหลุดพ้นจากกิเลสอัสวะบรรลุมรรคนิพานบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพทธิยานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะใจของท่าน มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทีเดียววิบากกรรมวิบากมาทั้งหลายเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจะถูกตัดลอนไปเรื่อยๆก็เพราะใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเดียวที่จะปรับสภาพกายและใจของเราเนี่ยจากสิ่งที่มีมลทินใหม่บริสุทธิ์ไปสู่สภาพใหม่ที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นมีบากกรรมมีบากมาน ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละตรงนี้ที่สำคัญมากในโลกทุกคนต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาใจใส่คือเอาใจของเรามาหยุดนิ่งนนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะจนกระทั่ง ไหยุดที่สนิทติดอยู่ตรงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะแล้วก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในเหมือนหล่นอย่างที่สูงแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่ใจเราพ้นมนลทินความไม่บริสุทธิ์ไประดับหนึ่งอิบากกรรมวีบากมารบรรเทาไประดับหนึ่งเราจะเห็นความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆเป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้สัมผัสได้ เข้าถึงได้และรู้สึกได้ว่าใจของเราบริสุทธิ์ซึ่งมาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่เป็นอิสระภาพในระดับหนึ่งทีเดียวเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขงนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่ากันจะปรากฏเกิดขึ้นตรงนี้แหละจะใสบริสุทธิ์ใสยเย็น รกระจ่างอยู่กลางกายสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเจอจ้าแต่ไม่แสบตาเนี่ยใจจะใสๆใสเย็นเย็นตั้งมันจะตั้งมันนิ่งแน่นอยู่ที่ตรงนี้แหละและ้วถอยจากนั้นก็ ใจก็จะเคลื่อนกับไปสู่ภายในเองแล้วก็เห็นดวงธรรมในดวงธรรมที่ซนซ้อนกันอยู่ที่ใสเป็นแก้วเหมือนดวงแก้วซ้อนดวงแก้วซนซ้อนกันแล้วก็จะเห็นกายในกายซนซ้อนกันแต่กายมนลดละเอียดกายทิพย์กายลูกพมกายลูกปภพม ก่งถึงกายธรรมกายองค์พระที่ใสบริสุทธิ์เกตดอกบัวตูสวยงามมากใสบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราราะนั้นฐาที่เจ็ดตรงนี้สำคัญนะลุงนะที่จะปิดอบายเปิดประตูสวรรค์กับเรา แล้วจะมีสุขในปัจจุบันได้ตรงนี้สำคัญสำคัญมากคืเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนก็จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็เอาใจมายุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ปกติของใจจะแวบไปแวบมาเพราะคุ้นเคยกับการนึกถึงสิ่งภายนอก หลุดเสียงกิรส,สัมบัติร,รมลมคนจัดสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นตน้นเพราะนั้นเราก็หลุดจากความบริสุทธิ์หลุดจากความสุขหลุดจากความสว่างหลุดจากการเห็นแจ้งการลู้แจ้งหลุดจากตรงนี้แหละ ฉะนั้นเราเพิ่งดึงกลับเข้ามาใหม่ปรับสภาพกายของเราที่เสียสภาพไปช่วงหนึ่งของชีวิตให้มามีสภาพที่ดีขึ้นเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ใสที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นสภาพของชีวิตดั้งเดิม ที่ประเสริที่เลิศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดบริกรรมมณน,นิมิตขึ้นมาในใจนึกถึงภาพแห่งความบริสุทธิ์ของของใสใสก่อดึงใจกลับไปหยุดนิ่งเชื่อมให้ติดสนทอยู่ที่สูนย์กลางกายแต่อดิจิต เป็นเพชรใสๆใกสใสลมรอบตัวที่ใสบริสุทธิ์สว่างอยู่กลางกายขนาดไหนก็ได้ตั้งแต่แโตเึงแก้วตาของเรากลมรอบตัวใสบริสุทธ์ ให้นึกถึงภาพเพชรเม็ดนี้เป็นเครื่องหมายที่หยุดใจอย่างเบาเบาสบายๆให้ใช้ความพยายามอย่างพอดีไม่ตึงไม่หย่อนไปนึกนุ่มๆเบาๆ สบายๆอย่างพอดีไม่ตึงไม่หย่อนไปไม่ใช้กำลังในการนึกมากเกินไปไม่เคนภาพไม่เน้นภาพแค่นึกนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบที่เราคุ้นเคยนั่แหละ ต้องเบาเบาสบายสบายและใจเย็นเย็นพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาโดยให้เสียงของคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนนุ่มนว ดังออกมาจากในกลางเพชรเพชรนั่นที่อยู่ที่กลางท้องเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่าสัมมากระหังสัมมากระหังสัมมา ระหงตรึกนึกถึงดวงใสใจจิุนิางดวงใสใสอย่างเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นสมาระหังสมาระหัง สมารังตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอจนในกลางดวงใสใสอย่างนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายใจเย็นเย็น แระคลองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพราใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองแล้วแต่ใจหยุดอยู่ในสูงกลางทายฐานที่เจด็ดกลางดวงใสใสที่ใสละเอียด เหมือนเพชรใสๆที่ต้องแสงอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหครือน้ำแข็งใสๆเรือกระจกใสๆอย่างน้อยก็อย่างนี้เพราะะฉนั้นไอ้ลูทุกคนผู้มีบุญให้ประคับประคองใจกันไปอย่างที่นาจ้า เชา้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสยเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกๆคนจะได้ประกอบความเพีเยรให้กล้กลากาาอสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งใจฝึกฝนอบรมใจกันไปให้ดีชาวนี้ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเย็บเยบๆนะจ๊ะ